สวัสดีครับ นะวันนี้พามาดูรถไถ เอาใจสาย tractor ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับผม จอห์นเดียร์เนี่ยสีเขียวครับ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ อี ครับ ดันดิน โอ้เสียงนิ่มครับ นำมาฝากนะครับเนาะ โอ้ตัวโหดเลยครับตัวใหญ่เลยครับเนี่ย แถวแถวบ้านกรวดครับ นี่คันนี้ผมเคยถ่ายหลายรอบแล้ว โอ้เสียงนิ่มดีครับ ตัวใหญ่เลย งานดันดินครับ นี่ให้ดูกองดิน ฝนตกครับสังเกตอ่ะมีน้ำมีอะไรอยู่ โคลนฝั่งนู้นเลย อ่า เสียงแบบ นิ่มๆครับ น่าจะเรียบร้อยละ โอ้ตัวใหญ่เลยครับคันใหญ่เลย ดันเสร็จมาไถต่อครับนี่เป็น เป็นร่อง มันครับ ร่องมันเก่า มันก็เป็นมัน มันเทศครับ ไม่ใช่มันสำปะหลังผมดูใบแล้วเป็นมันเทศ นะเพอๆได้ หัวมันไปกินด้วยแล้วเนี่ย โอ้ยครับคันใหญ่ครับเนี่ย พอดีมาถ่ายคลิป รถขุดแล้วก็รถดำครับเจอ tractor นะจอห์นเดียร์อยู่ใกล้ๆครับตัวนี้ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อี ครับ น่าจะแรงม้าเยอะครับผมจำสเปคไม่ได้เนาะเดี๋ยวให้ดู การทำงานครับ โอ้ดูครับร่อง ร่องมันเก่าครับนี่ ตัวรถตัวใหญ่ด้วยครับ นี่ร่องก็ลึก ครับเสียวจมครับ ขนาดผมเดินยัง แบบยุบเลยครับ ฝนตกทุกวันด้วย ตอนเย็นไม่รู้ว่าจะมาอีกไหมนะฝน ฝนจะตกช่วงประมาณเย็นๆครับก่อนค่ำ นี่ ยังเป็นโคลนเป็นไรอยู่ครับนี่ อืม อืม ดูกันอีก ดูสภาพครับ แบบกลัวแบบจม